อ่ะสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีปีใหม่อีกหนึ่ง EP นะครับ มาวันนี้เขาจะพามาอัปเดตอาการ เดินบเรียบของรถไถฟอร์ด6,600เฮาที่เอามาใหม่นะครับ เพจเขียวV2ครับ พอดีวันนี้ไม่ถือโอกาสเฮ็ดหน้าให้เดียวกันให้ยาวๆนะครับ ผม ให้ใหญ่ๆยาวๆนะครับ ลากดินไกลๆครับให้สร้างเรียบเพิ่นเอาดินมาพักให้ครับ ส่วนผมก็สิดึงดินไปต่อครับดึงดินไปถมของมันต่ำหนางานเก่าหนางานเดิมพี่น้องเฮ็ดพอแล้วครับเมื่อนั้นแป๊บน้ำมันแตกกับพากัน เฮ็ดได้เครื่องมือ เอา ขอคำแนะนำ FC พี่น้องทั้งหลายนะครับ เอามา เบิ่งให้ผมแน่ครับว่าอาการหายหรือเปล่าครับ หลังจากผมไปเช็คหัวฉีดมานะครับ หัวหนึ่งใหม่นะครับเช็คหัวฉีดหัวหนึ่งใหม่ได้เปลี่ยนเข็มใหม่ เอามือนี้ก็ล่มแน่นะครับ ผม ปีใหม่ผ่านมาแล้วครับ ก็ ขอให้โชคให้หมันนะครับ ทีมงานเฮา งานการไหลมาเทมานะครับ ผม แต่งานนี้ก็มีต่ออีกนะครับ2-3งานยังบ่ทันได้ไปเมืองครับพี่น้อง เอามาเมืองให้ผมเลยพี่น้อง FC ทุกคนทุกคนนะครับว่ารถผมมัน ไข้ขึ้นกว่าเก่าแล้วครับ หลังจากเอามาตะกี้ นี่ครับก็ได้เปลี่ยนท่อใส่ไม้นำนะครับเพราะว่าท่อใบเก่ามันอยากบางนะครับอยากสอด แต่ใจจริงกับมักท่อแบบเป็นนุ่มเบียดแดงก็นั่นนะครับปัญหาบ่ได้นะครับก็เอาแบบนี้ไปซะก่อน เอา รับชมรับฟังกันเมืองพี่น้อง เป็นจังไดอาการไข้แง่ขึ้นมาแน่หรอครับ เพราะว่า ก็เห็นพี่น้องหลายคนนะครับผู้เคยมีรถมีเรือก็ว่าเอาปั๊มไปเช็คนะครับ นี่ครับ อาการเดินเรียบผมมามันอยากดีขึ้นกว่าเก่าจักหน่อยนะครับ โอ้เฮ็ดไปหลายเติบพี่น้องเมื่อวานนี่เรื่องเปลี่ยนแป๊บน้ำมันเปลี่ยนสายยางน้ำมันนะครับ เฮ็ดเปลี่ยนปั๊มโอเปลี่ยนกองปั๊มพวงมาลัย power นะครับให้เบากว่าเก่า แล้วก็เปลี่ยนหลิมข้อสร้างน้ำนะครับ มันหักมันแตก เอา ลองเมืองน้ำกันพี่น้อง ลองฟังเสียงเมืองน้ำกันครับว่าอาการดีขึ้นมาเนี่ยหรอครับ เรื่องน้ำมันที่ว่าผมค่ายออกนะโพดอ่ะผมก็ลองไปปรับใส่เมืองแล้วพี่น้อง ผมไปขันเขาแล้วครับพยายามบ่ให้ควนออกหลายนะครับ หัวสีเท่ากับ เซ็กมาใหม่เบิดอยู่ที่2,000กว่าบาทครับ มีหัวเดียวที่ใหม่พี่น้องเบิดไป 1,200นะครับ หัวใหม่ แต่ว่าพวกหัวที่บ่ใหม่กะหัวละ200นะครับ หัวละ200กะสี่หัวกะ800นะพี่น้องค่าเปลี่ยนหัวเข็มมันนะ1,200นะครับกะเป็น2,000พอดีครับ ค่าน้ำมันสร้างเรียบเนี่ย200นะครับไปเพิ่นเอารถตู้มันไปเช็คให้ เพราะว่าผมไปเดินอะไรอยู่อำนาจเจริญนะครับประมาณกับไอ้ไส้ นี่ครับ ขอบพระคุณอาจารย์แดงโศกสุรานะครับ ผมที่ให้คำแนะนำนะครับ ว่าลองเฮ็ดหัวฉีดเบิ่งน่าจะเศร้านะครับเพิ่นว่า ผมก็ว่าแม่นความเพิ่นล่ะครับ บางคนว่าปั๊มไปเช็คมันต้องใส่ต้นทุนสูงนะพี่น้อง สูงหมองใดที่เช็คปั๊มมันก็หมื่นกว่าบาทครับผมว่าตอนนั้นมันปัญหาใหญ่เข้าไว้ที่หลังนะครับคอยเฮ็ดไปตามงบที่ละเล็กละน้อยนะครับทีละพันสองพัน ถ้าไปรูปใส่ใหญ่หลายเกิดมันโมเมนต์ตัวนั้นนะมันก็เสียเงินที่มาซื้อพี่น้องผมว่า เพราะว่าผมก็ศึกษานำพวกอ้ายซ้ายผู้เพิ่นเล่นรถฟอร์ดนะ เพิ่นว่าถ้าสิเช็คปั๊มมันนึงนะปั๊มต้องสตาร์ทติดอย่างต้องไปแยกน้ำมันยามเครื่องร้อนนะครับ แต่รถผมมันติดง่ายตลอดครับร้อนหรือเย็นติดง่ายครับ เหยียบก็มาตามตีนตามมือตลอดนะครับ เอาเบิ่งพี่น้อง คือเก่าพอครับอาการที่เดินบ่เรียบ แต่ว่ากะ พวกไอ้หนุ่มเอ็ดแดงนะครับพวกตะแกเราเคยเล่นรถฟอร์ด 6,600ที่หามาเขาก็ว่า อาการเดินปุ๊บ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 เล็กๆน้อยๆนี่รถ 6,600มันมักเป็นนะครับ แล้วก็รถ 6,600กับ 6,010นี่ เสียงสิบ่คือกันนะพี่น้องรถ 6,010มันสิเดินแบบ เอาไงมันเป็นปั๊มเฮ็ดนะพี่น้องปั๊มกลมเข้าว่ารอบมันสิมาไวครับแล้วก็เสื้อลายนี่รอบมาไวครับขอเวียงมันสั่นเข้าว่า รอบมันจัดครับ แต่รถ 6,600นี่มันเป็นเสือเรียบนะพี่น้อง การซักมันยาวกว่ากันครับว่าละรอบมันต้องเอื้อนรอบจังน้อยนะครับเพิ่นว่า แต่การเดินเพื่อภาพนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับถามันเดินบ่แห้ง ซ้ำนี่พอไปวัดไปว่าเดี๋ยวครับผม ขอพี่น้อง FC สมุนทุกคนติชมผมในเด้อครับ เพื่อจะได้เก็บไปพัฒนาเป็น วิชานะครับผมเคยเรียนรถฟอร์ด บ้านนี่ก็เปิดไป เปลี่ยนท่อเปลี่ยน แบบน้ำมันก็ตกไป4-5,000 บาทนะครับซึ่ง ซื้อน้ำมันพาวเวอร์น้ำมันไฮดรอลิกมา เพื่อเติมน้ำนะครับเพราะว่ามันก็มีซึมไม่เยิ้มไม่เยิ้มไม่ไหลไม่ใช่ฟอร์ดครับ เอาอัดยาวๆลากไปเรื่อยๆครับผมสร้างเรียบ ครับโดยช่างเรียบครับคือว่าพี่น้อง ช่างเรียบเคยขึ้นสองเผาขึ้นเผาเดียวส่วนแรกๆก็ มีการนี่เล็กน้อยนะครับ หลังๆมาเริ่มเขาใหม่เขามือ ก็เริ่มมากแล้วครับเริ่มมักสไตล์ฟอร์ดแล้วครับเพราะว่ามันมีเสน่ห์พี่น้องขับรถเผาเดียวมีเสน่ห์เลยครับ แม้ที่แรกๆที่ขับยากก็คูโบต้าเนี่ยแต่ว่าก็ เริ่มหลังๆมาก็เริ่มเข้ามือนะครับ ผ่าน เดี๋ยวเนี่ยได้หางสามแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมีเงินคอยว่ากันครับเอางวดM95เข้าไปก่อน ส่งงวดM95เข้าไปก่อนนะครับหาเงินส่งงวดก่อน คอยมาพัฒนาเรื่องหางสามมวนนี่ แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าถ้าบุญวาสนาเฮาได้เกิดมาอยู่ร่วมกันคู่กัน ก็สิจัดพวงมาลัยโรเตอร์ให้เพิ่นอยู่ว่าจักพี่น้อง นี่ครับแน่นๆครับ เสียงแน่นๆมาเต็มๆเลยนะครับ เอ้ยไปนิ่มๆเรื่อยๆครับเพิ่นว่า สไตล์สร้างเรียบครับ ขับขี่โดยช่างเรียบ โอ้ปั๊มด้วยกันเลยบาทสองกองเฮ็ดมาเป็นสองเท่าครับบาท ขออภัยที่เว้าดูเด้อพี่น้องเด้อผู้บ่มักก็มีนะครับเฮ็ดมาเม่นอยู่ เห็นแต่ว่าโอ้ยสั่งมาค่านี่คุยคักว่าซั่น คันบ่เว้ามันก็เป็นแต่มึงแต่ฟังเนาะพี่น้อง โอ้ยลมลมลม เสียงลมอาจจะแรงนะครับ ขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับมันบ่มีแนวตัดเสียงออกให้ได้ เพราะว่าพวกผมทีมงานพวกผมก็ใส่แต่โทรศัพท์ถ่ายครับ บ่ได้เอาไปขี้ในคอมในหยังนะครับมีแต่ถ่ายสดๆมันสดๆกันไปเลยครับ ซองมึงหยังหรอวะ แน่พี่น้องกำลังเมืองมวนๆนี่ เออได้เกี่ยวมันก็สิออกไปนำหรอกฮะ ฮะ โอ้สร้างว่า ได้แก้ววิวเขาตามันทอมาเห็นมีใหญ่แก้วพี่น้อง ใบละ950นะครับซื้อมาจากไว้ไส้แท็กเตอร์ นี่ครับ บ้านนี้เขาก็ได้ไล่เปลี่ยนสายน้ำมันแล้วก็เปลี่ยนแป๊บน้ำมันตัวนี้ครับมันแตกโอ้หัวสีแตก โอ้ แหงกิ๊กเลยพี่น้อง ผ่านผ่านผ่าน โอ้พวกกินฝาขอบเปล่ากะเศร้าเยี่ยมเศร้าหัวนะครับเพราะว่าสร้างเรียบเพิ่นว่าน็อตเขาขันมันมาแน่นนะครับอัดน็อตเขา โอ้น้ำมันกะบ่มีแอลกอฮอล์อากาศนะครับ เอาให้คำตีส้มเลยเด้อพี่น้องขอมามินให้ผมแน่นะครับ เป็นจังไดอาการดีขึ้นมาเอาเก่าแน่บ่ ก็สิถ่ายการทำงานให้เบิ่งไปเรื่อยนะครับก็ติชมได้นะครับผมบ่เป็นเซียนฟอร์ดนะครับผมกับมือใหม่หัดเล่นด้วยกันครับก็สอบถามพวกอ้ายชายผู้เขาเคยเล่นเคยมีมาเนี่ยนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เข้าว่าแก่อยากหายากนะครับนี่ น้ำมันพวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ มันอยากมีการหัวเยิ่มบ้างสู้ขั้นนะครับเพิ่นว่าแก่จะได้ก็อยากจบยากครับ บ่เยิ่มบ่ไรบ่ใส่ฟอร์ดครับ เขื่อนนี่ก็ เฮ็ดไปหลายจุดนะครับย่ำน็อตหู ขานหูตัวอยู่นะครับย่ำไม่เบิดเพราะว่ามันหลวมนะครับมาน้ำเขาก็มีโอกาสหยุดเมื่อวานนี่แหละ หยุดแล้วก็เลยพากันเฮ็ด ให้มันดีให้มันยังเลยนะครับ หางมีโดดบ้างมันโดนเทือนะครับเป็นธรรมดาของรถอายุ 30-40 ปี เฮาบ่ซีเรียสครับขอแค่ดันซอยกันได้โอเค โอ้ มันเอาเว้ยเอาบ่หัวเลยพี่น้องเอาไหมเอาไหมนี่ออกเพิ่นครับเป็นจังซี่ ใส่เทปพันเกลียวเข้าไป หลายคนก็ว่าตัวนี้บ่ต้องไปเก็บมันผมก็อยากให้มันดีที่สุดนะครับเท่าที่เฮ็ดได้เนี่ยมันเกิดมาเป็น ไหนมาเป็นรถเฮาแล้วเฮาก็พยายามรักษาเอา ให้ดีที่สุดนะครับ ระบายไอระบายเอยก็บ่มีนะพี่น้อง ย่างรอดนะครับ ที่นี่เลยครับผม เอาเพิ่นเศร้ามีแห้งอยู่พี่น้องเลย มาหอยอัดให้เบิ่งอีกหวานเลยนะ เขาถามฟังเสียงอยู่นี่เขาว่ารถ สิเป็นจังไดก็ให้เพิ่นเม่นมาให้เบิ่งแหน่ ดีกว่าเก่าบ่ ผ่านแล้วบ่ครับบาดนี้ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็ ผมก็จักสิเชื่อไผเนาะพี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่าปั๊มบางคนเพิ่นก็ว่าหัวฉีด แต่ผมขอเอาตัวถือๆไว้ก่อนนะครับ ขอเอาตัวงบน้อยๆไว้ก่อนนะครับงบหลายเฮาเอาไว้ที่หลังนะครับมันใส่ต้นทุนสูงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าค่างวดรถใหญ่เฮายังอยู่ข้างหน้านะครับถึงก็ไปเอาฟอร์ดมานำแหน่ มันเงินมันก็บ่อยู่โตนะครับ ผมก็ว่าตอนบางหันนี่มันเฮ็ดงานได้อยู่ ก็เลยคอยเฮ็ดงานไปซะก่อนนะครับได้เงินมาแหน่ก็คอยเฮ็ดไปนำผมว่า ค่อยเป็นค่อยไปครับ เพราะว่าเฮาสิเอาเงินเก่ามาเฮ็ดเล่นอยู่เรื่อยมันก็เสียดายเนาะพี่น้อง นี่เป็นจังได เออ เฮ้ยวงผิด เฮ้ย เด็ดเข้าไป จานเรียบ เฮ้ยลมเป็นลมครับบาดนี้โอ้ซองดังมันก็มา เอาพี่น้อง เอาไปพอๆกัน EP หน้าครับไปเมืองการทำงานคลิปต่อๆไปนะครับเทือนบ่ล่มอาจจะ เป็นตะเมืองกว่านี้นะครับมื้อนี้มันล่ม มันก็เลยเสียงแทรกหลายนะครับบ่เป็นตาฟังปานใด